สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ก็ตัดต้นมันเสร็จแล้ว <laughs> นี่เช้าจะขุดดูหัวอีกแล้ว โอ้โห
อืม
<laughs> นั่งกินข้าวกันก็เลยขุดหัวนั่นอยู่ครับผมนี่จะขุดดูหัวนี่อีกแล้ว
นี่เขาคนซอกแซก
อืมนี่เช้าคนซอกแซก <laughs> โดนหัวมันแล้วกัน โอ้วันนี้เตรียมเครื่องมือมาด้วยเอาจอบมาด้วย โอ้โหร้ายจริงๆร้ายจริงๆ
ดูทั้งต้นทั้งหัวเลย
ต้นพันธุ์ก็ขนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมจัดส่งให้ลูกค้าแล้วครับผม ก็พรุ่งนี้น่าจะได้ขุดกันละเดี๋ยวจะได้ดูหัวมันยักษ์ หัวมันใหญ่
ต้นก็ ต้นก็ถ่ายไปแล้ว เดี๋ยวดูหัวมัน ให้หน่อย โอ้โห นี่ลงลึกว่ะ
ให้ขุดอย่างนี้เอาไหม
ฮะ
ขุดอย่างนี้ทั้งวันเอาไหม
โอ้ไม่เอา
<laughs> ไม่เอา
ตายเลย
ตายเลยไว้ไว้เอากิ่งไม้ออกหน่อยเออแกรูดกิ่งไม้ออกมานี้เลยแต่น้อยเออนั่นแหละ
จอบยายก็โอ้โห งอแงกงอแงก จะลุกอีกแล้ว
เออเขาไว้ไดหญ้า
ยอมเถอะ ผมคุยเอง เออมึงรับรองมึงยกไม่ไหวหรอก เชื่อกูสิ ทีนี้มาตามก็สี่สิบโลอ่ะ
โอ้จะโม้ไปละมั้ง
อ่าเดี๋ยวก็ดูหัวแต่ละหัว กระโปงผมยังอายอ่ะ
<laughs> หัวเล็กนิดเดียวละมั้ง
นั่นล่ะเห็นไหม ถามว่าจะขึ้นไหม
ยังคิดดูก่อน เออโดนหัวแล้วละมั้งนะ
ไม่โดนถูกแล้ว อืมคนก็เป็น เฮ้ย
ไป
เดี๋ยว
เหยียบนิดนึง
ตรงนี้ เพราะมันมานี่แล้ว จับจุดมันได้แล้ว นี่นะมันมานี่แล้ว โอ้โหเฮ้ย โอ้เนาะ ขุดมันนะไม่ได้ขุดหนู
เออโดนหัวมันแล้วตาน้อย
อย่างนี้แหละ เดี๋ยวทุกอย่าง ขุดนอนให้ดีกว่าอีก
ลึก โอ้
โดนวะ
เออมีแทงลงล่างอีกนะตาน้อยน่ะ
มีดิมันมีละแก้วอะ ละแก้วมีนะ แต่จะว่ามันไม่มีละแก้วมีนะ เนี่ย
หัวล่างขาดขาดหัวล่าง
แล้วหัวนี้อะดิ เนี่ย
เออ
หัวใหญ่เนี่ย
หัว หัวล่างก็ขาดด้วย
มันไปทางไหนของมัน
หัวล่างขาด นะมันมีหัวล่างอยู่อันหนึ่งอะ
อืมลักแก้ว ไม่ใช่ครับหัวนี้เลยแหละ หัวมันมานี่เนี่ย
เฮ้ยแกก็มาขุดโดนหัวนี่อีกล่ะ
อ้าวหัวมันมานี่เนี่ย
เออ
เนี่ย เนี่ย
สุดแค่นั้นแหละมันสุดแค่นั้นแหละ
ไปปะล่ะ
นั่นแหละมันสุดแค่นั้นแหละ
เถอะ มันมันรุ่นนี้มีละแก้ว ไหนวะ ไหนวะไหนวะ
เนี่ยทางวายเนี่ย
อืม
ทางเนี้ย
ไว้เด้อ จับ มันสุดแล้วนะ
ตายแค่นั้นเหรอ ตายแค่นั้นเหรอ เข้าไปไม่ได้ใช่ไหมเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม อ่าได้ได้ได้ ไม่เน่า
ไม่เน่าแต่ ถ่ายให้ออก ไม่ใช่ มันมีไม่กี่หัวที่ป๊อกแต่หัวมันโอ้โห โอ้โห มันใหญ่อะดิ
ขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะโชว์โชว์
เดี๋ยว สามสิบกิโล
เฮ้ย ถึงเหรอตัวเนี้ย ถึง โอ้โห เออเออ
มาท่องให้ดู
อ่ะใหญ่จริงๆเฮ้ยวายมึงเอาตัวนู้นมาเทียบดิใครจะใหญ่กว่ากัน
อ่า
อ่าฮะ
อ่าฮะ เอาแล้ว
เออ เออเฮ้อเอาดูดิ
ไอ้ชาวเอาจริง
อ่ามึงว่ามึงว่ามึงใหญ่มึงใหญ่สู้แต่น้อยได้หรือเปล่า
น้ำหนักกว่าป่ะ
แต่ตัวนี้เท่าที่ดูแล้วตัวนี้ใหญ่กว่า
ไอ้นั่น
อายกแข่งกันดิ
ไหนแบบไหนแบบ หันหน้าหากันนะ
เออโห ชูไว้พลิกขึ้น โอ้โห ไหวยกไม่ไหวไหวพลิกไม่ไหว อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมอ่ะพอแล้วพอแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยน ไอ้วายเปลี่ยน กูยกเอง ไอ้วายกูก็ยกมาแล้ว
ใหญ่จริงๆครับเออเมื่อวานขุดดูโอ้โหนี่สองกอก็ล่อไป
เพราะอะไรรู้ไหม อะไรหัว
ห้าสิบกว่าโลแล้วครับผม หนัก
สองกกห้าสิบกว่าโลได้
หนักจริงๆใหญ่จริงครับเกษตรยักษ์ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะขุดแล้วล่ะนะครับผมเพราะว่าต้นพันธุ์โยกย้ายไปหมดแล้ว ครับ ก็ยังไงแฟนเพจอ่าที่ติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยให้ด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนเกษตรกรที่สนใจหรือว่าสอบถามในพันธุ์มันก็ อ่าโทรสอบถามได้นะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่สวนมันนี่แหละครับผม โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ